หลายคนเรียกรถคันนี้ว่า DX แต่รู้ไหมคะว่ามันเป็นแค่ชื่อเกรดของตระกูล KE70 เท่านั้น เดี๋ยววันนี้แอดมินจะพาไปทำความรู้จักเจ้ารถคันนี้กันค่ะ นี่คือ Toyota Corolla KE70 จากยุค 80 ค่ะ หรือราวๆในปี 1982 ถึง 1983 นั่นเอง คันนี้เขามีไฟหน้าแบบเหลี่ยมกระจังหน้าแนวนอน แล้วก็เป็นแบบ 2 ประตูค่ะ หรือที่พี่ๆบางกลุ่มอาจจะเรียกว่า KE70 กระเทย รุ่นเนี้ยอาจจะเคยได้ยินใครหลายๆ คนเรียกว่า DX ซึ่ง DX เนี่ยก็ย่อมาจากคำว่า Deluxe ค่ะ เป็นชื่อเกรดรุ่นอย่างหนึ่งของ Toyota ในยุคนั้นนะคะ อย่างในตระกูล KE70 เนี่ยก็มีหลายเกรดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น STD Standard Deluxe GL อะไรแบบนี้ค่ะ แต่สำหรับในประเทศไทยค่ะ รุ่นที่แพร่หลายมากที่สุดนั้นก็คือรุ่น DX นั่นเอง พอคนเห็น KE70 ก็เลยเรียก DX ไปโดยปริยายเลย แม้ว่าบางคันอาจจะไม่ใช่ DX แท้ๆก็ได้นะคะ ในข้อมูลส่วนนี้พี่ๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติม หรือเกิดทันในช่วงยุคนั้นนะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ เพราะส่วนตัวแอดมินเองเกิดไม่ทันยุคนั้นค่ะ พี่เจ้าของรถพาเจ้า KE70 คันนี้มาหาเราแบบใจกล้าสุดๆ เพราะลงทุนขับมาเองเลยนะคะ จนพี่ช่างที่อู่ถึงกับต้องเอ่ยปากถามว่ากล้าขับมาได้ยังไงเนี่ย มาถึงพี่ช่างก็สำรวจจุดต่างๆกันเลยค่ะ รวมไปถึงพี่เจ้าของรถเองก็รายงานถึงปัญหาของตัวรถที่พบเจอมา จุดที่ต้องการแก้ไข แล้วก็สเต็ปงานที่พี่เจ้าของรถต้องการค่ะ
หานกล้ามากนะครับมันมาเนี่ย ออกไม่ได้เลยเหรอ
ออกไม่ได้เลย
เรียกน้าอ้วนมา เฮ้ย
ที่นี่มือ
ได้หาได้ยัดเค เวรกรรม ก็ขับมาได้ไงไม่รู้อ่ะ มันก็สวยอยู่นะข้างในประตู มันแค่โซมข้างนอก เหลือเชื่อเว้ย แม่งโหดแต่ข้างนอกว่ะ
ข้างล่างเป็นไงพี่
สวย
คัสซีเป็นไง
คานสวย
คานสวย
โอเคไหนลองขึ้นหอยดูซิว่าสวยจริงเปล่า จากที่เห็นพื้นยังสวยมากอยู่นะคะผุแต่รอบนอกแต่สภาพพื้นเนี่ยยังแจ๋วแหววอยู่เลย แล้วก็คันนี้สรุปจบที่สเต็ปพลิกกระดองเต็มระบบนะคะ
แสดงว่าเราขับรถนิ่มมากเลยว่ะ ฝาครอบไม่หลุด ฝาครอบสเปรย์ไม่หลุด
ฝาครอบสเปรย์ไม่หลุด
ไม่ใช่ของแต่งเหรอ
ไม่ใช่ของแต่ง
โอ้ผมนึกว่าของแต่ง
ฝาครอบสเปรย์ไอ้
<laughs>
เอาจริงๆ ถือว่ามีใจรักสุดๆเลยนะคะ พี่เจ้าของรถบอกว่าถ้าไม่เอามาวันนี้ วันข้างหน้าก็คงกลายเป็นซากรถอยู่ดี พี่ช่างถามว่ารถสภาพสวยกว่านี้มีเยอะแยะอะทำไมต้องเป็นคันนี้ พี่เจ้าของรถเขาบอกว่าถูกชะตาค่ะ เห็นอยู่ใต้ต้นไม้มานานแล้ว คงจะรอเนื้อคู่อยู่ ก็เลยขอเป็นเนื้อคู่เลยละกัน เอาจริงๆ ฟังแล้วรู้สึกมี passion ในการทำงานมากเลยนะคะ รถทุกคันที่มาหาเราเนี่ย story มันเท่จริงๆ คลิปนี้ก็รื้ออะไหล่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ารอติดตามชม step ต่อไปนะคะอ๋อลืมไปเลยเจ้าคันนี้นะคะ ชื่อว่าไอ้สัมฤทธิ์ ร.สำแดงเดช เดี๋ยว EP หน้าแอดมินมาเล่าความหมายของชื่อให้ฟังค่ะ บ๊ายบาย